ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ แอปพลิเคชันตัวต่อไปที่จะแนะนำในชุดของแอปพลิเคชันในการเขียนแผนที่ความคิด จะแนะนำแอปชื่อนี้ครับ MindNode ครับ M I N D N O D E ก็คือเหมือนโหนดความคิดประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Volume License จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คำว่า Volume License ก็คือเป็นการใช้งานในในแท็บเล็ต mobile แล้วก็สามารถจะไปใช้ร่วมกับเครื่อง พี ซี เครื่อง MacBook อะไรแบบนี้นะครับ ในแอปพลิเคชันตัวนี้มีอะไรน่าสนใจจดชื่อไว้ก่อนนะครับ MindNode Mind Map Outline ชื่อนี้ครับ เรามาดูการทำงานองค์ประกอบหน้าหน้าจอหน้าตาของแอปเบื้องต้น ชื่อ MindNode ตัวนี้นะครับ เมื่อ เราเปิดหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมา จะเห็นฝั่งซ้ายมือบน มีไอคอนให้เราเลือกแบบนี้ หลักๆมีดังนี้ครับ ซ้ายมือจะเป็นการเปิดดูไฟล์ในเครื่องของเราหรือใน iCloud ครับเพื่อที่จะเปิดใช้งานหรือสร้างไฟล์ใหม่ อันที่สองเป็นการ Export ส่งส่งแมปที่เราสร้าง เช่นแผนที่แผนนี้สร้างความสำเร็จในเวลาสั้นแผนนี้ จะส่งออกไปเปิดใน พี ดี เอฟ ไฟล์ เช่น Good Note ครับหรือ Good Reader หรือตัวอื่นๆที่จะไปใช้ในการบรรยายต่อไป อันที่สามจะเป็น Outline อันที่สี่เป็น Panel ที่อยู่ฝั่งขวามือ อันที่ห้าที่เป็นรูปรถเข็น รูปรถเข็นจะบอกเราว่า ในส่วนของรถเข็นนี้ เราจะเห็นราคานะครับ หกร้อยเก้า บาทต่อปี หรือทดลองใช้ หก เดือนอะไรตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวนี้ให้ ถ้าเป็น cross platform ก็ซื้อครั้งเดียว หมายถึงจ่าย หกร้อยเก้า บาทต่อปี ก็จะใช้ได้ทั้ง โอ เอส ที่เป็นมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กครับ ในเบื้องต้นราคาเป็นแบบนี้ทำความรู้จักส่วนของข้างบนอีกนิดหนึ่งคำว่า panel ตัวที่สองตัวนี้นะครับ เป็นการเปิดฝั่งขวามือนี้ขึ้นมา ซึ่งฝั่งขวามือนี้เป็นเหมือนการปรับแต่ง เป็นเหมือนการเช่นจะใส่ภาพเข้ามา เราสามารถเพิ่มไอคอนที่เป็นสต็อกที่เขาให้มากับแอป กดให้ดูช้าๆนิดหนึ่งครับ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ครับ อย่างเช่นโฟกัส ยี่สิบ แปดสิบ เราเอาเมาส์เอาเอามือโทษครับ เอามือไปคลิกที่ภาพที่เราต้องการครับก็จะได้ภาพแบบนี้ออกมา นอกนั้นเราก็สามารถที่จะแต่งแผนที่นะครับ แต่งแผนที่ในสไตล์ที่เราอยากอยากได้ โดยการคลิกที่ คลิกที่หัวข้อหลัก แล้วเราจะได้เห็นสไตล์ของแผนที่อยู่ฝั่งขวามือนี้ ครับ เป็นธีม นะครับ ปุ่มล่าง ปุ่มล่างตรงนี้นะครับ คำว่าธีมคำว่าสไตล์ สไตล์จะเป็นเรื่องของแต่ละแขนง แต่ถ้าธีมจะเป็นผลที่เกิดขึ้นกับแผนที่ทั้งแผ่น ครับ ยกตัวอย่างเช่นผมชอบ ในแบบ ผมชอบสีที่เป็น เลือกไม่ได้เลยนะครับ หลายใจนะครับ Blackboard ครับ จะได้แบบนี้ออกมาครับ เห็นไหมครับ น่าสนใจไหมครับ ทำครั้งเดียวแล้วเราได้ผลงาน ที่หลากหลายในเชิงของการปรับไปแต่ละสถานการณ์ เช่นจะไปใส่สไลด์ ก็ปรับไปได้ ครับ แล้วก็เราสามารถปรับรูปแบบแผนที่ได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะ เป็น <coughs> สไตล์แผนที่แบบไหนครับ สิ่งต่อมาที่นำเสนอกับทุกท่านสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปรับ ผมปรับสีให้เขากลับไปดู <laughs> ดูสบายตาง่ายขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นเครื่องมือ ครับ เห็นเครื่องมือที่อยู่ฝั่งนี้เป็นไอคอนเป็นการปรับแต่งฝั่งนี้เลยครับ นะครับ ที่เป็นภาพชุดนี้ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็นสีหรือเป็นขาวดำได้ด้วยนะครับ เลือกได้แบบนี้ แล้วก็เราอยากจะเพิ่มภาพ เอาภาพของเราเองเข้ามาใช้ก็ได้ ครับ ในการทำแผนที่ความคิด ถ้าเราคลิกอีกครั้งนะ มันก็จะหายไป ซ่อนทำให้พื้นที่เราทำงานได้มากขึ้นนะครับ เวลาจะแตกแขนงก็คลิกที่นี่แล้วจะมีเครื่องหมายบวก ไหมครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเราก็คลิกได้เลยครับ เขาจะแตกแขนงมารอนะครับ หลักการ ยี่สิบแปดสิบ โฟกัสให้ถูกจุดก็คือ เรื่องสำคัญ เรื่องที่สำคัญมากนะครับ งานที่สำคัญมาก most value task นะครับ เขาจะแตกออกมารอแบบนี้ได้ ครับ ในส่วนก้อนที่สองตรงนี้ครับ เป็นเรื่องของ outline outline เป็นลักษณะนี้ครับ เป็นเหมือน bullet ที่เยื้อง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 เข้ามาแบบนี้นะครับ เป็น outline ในสไตล์นี้ เผื่อท่านจะดูภาพนี้ไปด้วยนั่นเอง แล้วก็ดูแผนที่ไปด้วย ครับ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อย สมมติว่าผมพูดเรื่องการสร้างความสำเร็จในเวลาสั้นๆ โดยแผนที่นี้ผมต้องการเอาไปใช้ ผมก็กดปุ่มนี้ครับ เป็นการ export ปุ่มนี้นะครับ เขาก็จะถามว่าจะสั่งปริ้นถ้าสั่งปริ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น Wi-Fi printer ที่เป็น Wireless นะครับ printer แล้วก็ ถ้าเราจะ export มันก็ให้เลือกด้วยนะครับว่าจะออกไปยังจะ export ออกไปเป็นแบบไหน ไฟล์แบบไหน ถ้าอย่าง ซี เอส วี ก็จะเป็นการ export ออกไป ออกไปใส่ตาราง Excel นะครับ ตารางที่เป็น สไตล์ spreadsheet นะครับ หรือจะส่งออกไปโปรแกรม MindNode บน เครื่อง Mac หรือเป็นภาพไปใส่ PowerPoint หรือ Word ครับ หรือไปยัง FreeMind เดี๋ยวผมจะแนะนำแอปพลิเคชัน FreeMind ต่อไปนะครับ ในที่นี้ผมส่งออกไปเป็น พี ดี เอฟ ลองดูครับ ผมก็เลือกส่งกดคำว่า send to app เขาจะมีชื่อแอปขึ้นมาให้เราเลือกครับ ผมก็เปิดไปที่ Good Note ผมจะไปบรรยายต่อนะครับ เขาก็จะให้เราเปิดตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็นำเสนอด้วย การไปขีดไปเขียนต่อได้ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพูดถึงการสร้างความสำเร็จในเวลาสั้นๆนะครับ Short time success ครับสามารถจะไปใช้ฟังก์ชันต่างๆ ของ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมในการอ่านการเขียน map อ่าโทษนะในอ่านในการ present นะครับ อย่างเช่น ผมเลือกใช้หลักๆเลยในการนำเสนองานก็คือ Good Note ใช้ตัวนี้ซึ่งสามารถจะเลือกสีปากกานะครับ มีปากกาเน้นคำ ครับมียางลบ ลบบางส่วนออก ทำได้ในส่วน Good Note Good Note ใช้ในการนำเสนอนะครับนั้นแอปที่ผมใช้ตัวนี้ ก็คือ MindNode เมื่อทำงานเสร็จไฟล์ก็จะไปรวมกันอยู่ที่นี่ว่ามีไฟล์ไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ป้องกันโควิด สิบเก้า ครับทำอะไรได้บ้าง เว้นระยะห่าง distancing ครับหรือ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สวมให้ถูกต้องสวมให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ เมื่อสัมผัส สิ่งต่างๆ ในที่สาธารณะ ตรวจวัดอุณหภูมิสม่ำเสมอนะครับ กลับเข้าบ้านก็ลองเช็ค ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะในการเช็คอินครับ สมมติว่าผมทำ map แผ่นนี้ ผมต้องการจะเปลี่ยนโครงสร้าง ผมก็เปิด Panel ตัวที่สอง ครับเอาตัวสองจากขวานะครับ เปิด Panel มาแล้วก็ ผมก็ไปที่ รูปนี่ครับ รูปแปรงนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าธีม ผมสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้แบบ อื่นๆได้ ครับ ถ้าผมไม่ชอบตัวนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ผมก็ไปที่ รายละเอียดไปกดคำว่าสไตล์ครับ กดคำว่าสไตล์ จากคำว่าสไตล์ตัวนี้นะครับ ผมจะไปเปลี่ยนคำว่า shape เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยน shape ในแบบที่ ที่เข้ากับงานของเรา เว้นระยะห่างก็ กดคลิก เปลี่ยนได้เลยครับ สวยงามตามที่เราปรารถนา ครับนี่คือแอปพลิเคชันที่ ท่านสามารถจะจัดการความคิดต่างๆ อีกแอปหนึ่ง ชื่อแอปว่า My ขออภัยครับ คีย์ผิด เดี๋ยวท่านจะไปค้นหาไม่เจอนะครับ MindNode ครับ ก็ขอให้สนุกนะครับกับการเรียนรู้กับดร.โหน่งรักทุกคน แนะนำแล้วรวมไว้ตรงนี้สิ่งดีๆแบ่งปันในช่วงเวลาที่ทุกท่านมีโอกาสมีเวลามากขึ้นที่จะอยู่บ้านเรียนรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดี ทุกท่านครับ